สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์ก็เข้าสวนอีกแล้ว จะมา ถอน บัวหิมะอีกก่อน ถอนบัวหิมะไปกิน นี่เลย บัวหิมะนะคะ มาถอนบัวหิมะด้วยกัน ก็เขายังไม่โตหรอก แต่ว่าแม่ทิพย์ถอนไปกินเรื่อยๆ เนี่ยหัวเขา เนี่ยเห็นไหมขาวๆเนี่ยเห็นไหม หัวเขายังไม่โต แต่ว่าก็ พอกินอ่ะ เนี่ย สองหัวเห็นไหม เขายังไม่โตหรอก แต่ว่าเราก็ถอนไปกินเรื่อยๆ ไม่ต้องรอทีเดียว เพราะว่าถ้ารอทีเดียวแล้วเดี๋ยวกินไม่ทัน คือ กินหมด ถอนไปทีไรก็กินหมดวันต่อวันอ่ะ ไม่เก็บเอาไว้ว่างั้นเถอะ เสียงก็ยังอู้อี้อู้อี้อยู่เลย เพราะว่าป่วย แม่ทิพย์ป่วยแม่ทิพย์ถึงไม่ได้ไปเยี่ยม ไปหาเพื่อนช่วงนี้เพราะว่า ป่วยเป็นอะไร เป็นโควิด ติดโควิดก็เลย เบรกไปหาเพื่อนสักหน่อยนึง เดี๋ยวให้หายดีก่อนนะ ถึงจะไปหานะ ใครเข้ามาหาก็ นี่ไว้เลยนะคะ แล้วแม่ทิพย์จะกลับไปหา เพราะว่า กลับไปหาอยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือเบรกหน่อยนึง เพราะว่าไม่ค่อยสบาย โอเคมาถอนกันเลยนะคะ ว่าจะ มีหัวขนาดไหน เพราะว่าเขายังไม่พอเก็บหรอก เขายังไม่พอถอน แต่ว่า คือเราเห็นเรามีเยอะ เราก็เลยถอนกินไปเรื่อยๆ ว่างั้นเถอะ โอเค เดี๋ยวไปถอนด้วยกันนะ มาดูว่าจะ หัวจะเยอะไหม แต่ว่าหัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ เพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่ว่างั้นเถอะ มี แต่ว่าเขายังไม่โตเต็มที่ โอเคไปเลยนะคะ ไปถอนกัน คนถอนก็ ยังไม่ปกติเท่าไหร่ ไปถอน หัก ดูหัวเขา เนี่ย ดูหน่อเขาเยอะมาก เนี่ย หน่อแตกครึ่งนึง เนี่ย หัวเขาเห็นไหม เขาจะโตอีกเยอะ แต่เราถอนไปกินเรื่อยๆ รากเล็กรากน้อยเขา หัวนี้ก็ อุ๊ยยังมีอีก เนี่ย มันถอนไม่ขึ้น อึ๊บ นี่ เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ก็พอกินแล้ว สำหรับเรานะ เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้ว พวกนี้ก็จะมีแต่รากเขา มาดูสิว่าจะได้เยอะไหม เนี่ยแค่นี้เราก็ เอาปลูกกินไปเรื่อยๆไง สองหัว เนี่ยก็โอเคแล้วนะสำหรับแม่ทิพย์นะ ดูถ้าแม่ทิพย์เอาไว้ พอช่วงถึงช่วงเขาถอนเนาะจะเป็นช่วงแบบว่า ปลายกันยา หัวเขาจะใหญ่มาก แต่นี่เราถอนก่อน เนาะ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นดูดิ ไอ้เง่าเขาเนี่ยเป็นไอ้นั่นนะเป็นที่ทำพันธุ์ แค่เล็กๆนี่ดูจะมีกี่หน่อ เดี๋ยวเอาออกกันเอาอันนี้เขาออกกัน เนี่ยใช่หน่อเขาหมดเลยนะ เนี่ยเราก็ไปแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอามีดปอกปาดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ย ใช่หมดเลยนะเนี่ย มีแต่หน่อเขาทั้งนั้นนะ ดูดิ มีแต่หน่อเขาทั้งนั้น เราจะเอารวมกันไว้ที่เดียว เนี่ย ดูดิหนูนะ ถ้าเรารอนะรอให้เขาแบบ แก่เต็มที่นะ จะเยอะมากเนี่ย นี่ยังไม่แก่นะเนี่ย หัวยังเยอะแล้วอ่ะ ต้นนี้มีหัวเยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่โตเท่าไหร่ เนี่ยดูดิ ดูหน่อเขาเต็มเลย เนี่ย มีแต่หน่อเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยขึ้นเต็มเลย เนี่ยแค่นี้เราไปขยายได้ตั้งไม่รู้ เกือบจะ10นะเนี่ย เกือบจะ10กระถางแล้วนะเนี่ย ที่ถ้าเราไปขยายนะ ดูเง่านี้ก็เหมือนกัน เง่านี้ก็ยังเยอะเลย ต้นหนึ่งนี่ได้ขยายได้เยอะ เราจะพยายามไม่ให้ปีนี้เราจะไม่ขยายออก เราจะเอาเท่าเอาเสียบลงอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ย เราจะเสียบลงอย่างนี้เลยเราจะไม่ขยายหน่อเขาออกเพราะว่ามันเยอะแล้ว เรามีเยอะแล้วเราจะไม่ แยกเขา วันนี้คงจะพอแล้วแหละที่เก็บไปกินเนี่ย เนี่ยดูดิ เต็มเลย ทีนี้ก็จะตัดออกตัดต้นเขาออก เนี่ยเง่าอย่างนี้ก็ปลูกได้เลยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม ดูหน่อเขามีแต่หน่อเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยมีแต่หน่อเขาเนี่ย นี่ก็ได้นี่ก็ได้1 2 3ได้3แค่ต้นเดียวเนี่ย ได้3หน่อ เนี่ย พูดถึง ไม่ เดี๋ยวเอาใหม่1 2 3 4ได้4หน่อได้4หน่อนี่ก็เป็นหน่อได้นี่ก็เป็นหน่อได้กำลังขึ้น อย่างนี้ก็เป็นหน่อได้อย่างนี้ก็เป็นหน่อได้เนี่ยได้4หน่อ แค่นิดเดียวเนี่ย ตัดออกก็จะฝังลงไว้เหมือนเดิม เพราะว่ามันยังไม่ถึง เดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปไว้ข้างในก็ได้ช่วงหน้าหนาวเนาะเนี่ยดูดิ ดูเง่าเนี่ย เยอะมากหน่อบัวหิมะ ดูเขาขึ้นมีแต่หน่อทั้งนั้นเลย แค่เราไปเฉือนออกนิดนึงแล้วก็ ไปเฉือนออกแล้วก็ กลบดินไว้เขาก็ขึ้นแล้วปลูกง่ายนะที่จริงอะปลูกง่ายมากบัวหิมะเนี่ยปลูกไม่ยากเลย แต่ว่ายิ่งถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ที่นี่มันจะดูอากาศอยู่ที่นี่จะดูอากาศอยู่แต่ว่าที่บ้านเราอะ เราคิดว่าคงจะปลูกง่ายอยู่ แก่นตะวันก็เหมือนกันที่บ้านเราก็ปลูกง่ายอยู่ เนี่ยเพราะว่าเราไปเสียบไว้ก็ขึ้นแก่นตะวันนะแต่ตอนนี้คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าคนที่ตัดหญ้าเขาคงจะตัดทิ้งเขาคงจะไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรเขาตัดทิ้ง ดึงทิ้งว่างั้นเถอะ เพราะว่าแม่ทิพย์เอาใส่กระถางไว้ไงใส่กระถางรวมกับ แก้วมังกรแกก็คงเห็นแกก็คงเก็บทิ้งอ่ะดึงทิ้งเพราะว่า ดูกล้องแล้วไม่เจอแสดงว่าแกเก็บทิ้ง โอเค ได้เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหม วันนี้เก็บต้นเดียวพอเพราะว่าจะเอาไปกิน ต้นเดียวนะเนี่ยดูดิ ถ้าเราปล่อยไว้ให้เขาแบบว่า ถึงเวลาถอนของเขานะจะได้เยอะอยู่ แต่นี่เราเก็บก่อน อย่างเงี้ย หัวเขาก็เลยจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนี่ย ขนาดนี้ ขนาดนี้เลยนะคะ โอเคทีนี้เราก็จะฝัง ไอ้นี่เขาไว้เหมือนเดิม ฝังไว้นี่ก็จะพยายามเอาลงที่เดิมเขาแล้วก็ จะเอามารวมกันไว้ว่างั้นเถอะไม่เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวหาไม่เจอเวลาเราจะเอาเข้าไปไว้ข้างใน เพราะว่าบัวหิมะนี่จะไม่เหมือนแก่นตะวันบัวหิมะนี่จะไม่ทนหนาว กลัวหัวเขาเน่าไง ช่วงนั้นกลัวหัวเขาเน่าเพราะว่าลำต้นเขาจะน้ำเยอะ ลำต้นเขาเนี่ยน้ำเยอะแล้วมันก็จะทำให้แบบว่า เขาเน่าเนี่ยลำต้นเขาเป็นกลวงๆแบบนี้แล้วก็เนี่ยเป็นกลวงๆแบบนี้เนาะลำต้นเขาอะ ทีนี้ก็จะ ทำให้เขาเน่าก็เอาไว้แค่ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวก็เอากลับเข้าไป ไว้ใน greenhouse เหมือนเดิม ให้เขาอยู่ใน greenhouse ก่อน แล้วช่วงหน้าหนาวโอ้ช่วงหน้าปลูกค่อยออกมาปลูก โอเค กลบไว้เหมือนเดิม กลบไว้ เดี๋ยวก็จะ พอแล้ววันนี้พอแค่นี้แหละถอนแค่ต้นเดียวพอ โอเคแค่นี้ทำแค่นี้ไว้ เป็นอันว่า เรียบร้อยเสียงอู้อี้มากเลยเพราะว่าเสียงเป็นไข้